เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
เพชรตาเสือ
ครับ
เป็นไงไฟต์นี้
สวัสดีครับน้องชาย เก่งจังเลยนะชนะกี่ไฟต์แล้วเนี่ย
หกไฟครับ
ไปแล้ว
ไปต่อยวันก็ดับสิงห์มานีด้วยวันนั้นนะ เอาเงินไปไว้ไหนครับเนี่ย
ก็เอาไปทุนการศึกษาก็ให้พ่อให้แม่
มีแฟนยังครับ
ยัง
ยังนะครับ
พูดถึงลูกเกมวันนี้หน่อยครับ
บวชยิ้มใหญ่เรามีแฟน
ต้นต้นเป็นไงบ้างลูกเกมอึดอัดไหม
ขึ้นมาก็แต่เป็นรองเขาหน่อย
ไม่ก็ปกติตามสบายสบาย
อึดอัดอย่างเดียวมาแทนอย่างเดียว
เอามาแทนอีกแล้วเหรอ
สี่วันรู้ตัวสี่วันเอง
เราซ้อมมานานแค่ไหน
เขาชินแล้วเขาชินแล้วเนี่ย
ก็น้องก็ก็วิ่งอยู่ตลอด
เขารู้ทางโปรโมเตอร์แล้วได้เนี่ย
ใช่แต่ว่าไม่ได้แค่ไม่ได้ปั้มไม่ได้เตะเป้าตามที่เราต้องการแค่นั้นเองไม่ได้เร่งอ่ะง่ายๆแต่น้องเขาก็วิ่ง
อ๋อ หมวดหมวดคู่ชกมาแทนด้วยไหมหรือว่าในรายการ
ก็จริง ๆเขาก็มีรายการที่ที่ประกบอยู่แล้ว แต่เราอะมีรายการปลายเดือนหน้าวันแชมเปี้ยนชิพ
ได้ ได้
โอ้ต่อยวัน
เรายังไม่ได้เร่งแต่เขาเขามีโปรแกรมอยู่แล้ว แต่เขายกมาเขาได้เปรียบอยู่แล้ว ตอนแรกเขาจะต่อยร้อยสิบแปด
สิ หมวดเสียดายไหมยกจากวันมา
ก็ไม่ไม่ไม่วันอะวัน
ไม่ปลายปลายเดือนนี้
ปลายเดือนเนาะ
อะวันอะเราเราต่อยเราต่อยเดือนกุมภาอยู่แล้วเขาเรามีโปรแกรมปลายเดือนกุมภาอยู่แล้ว
อ๋อกุมภาอ๋อ มันเกินยี่สิบเอ็ดวันนะ
ก็เลย ใช่มันก็เกินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่าเกินยี่สิบเอ็ดวัน
คือจริงๆน้องก็รู้ตัวสี่วันเองเขาจะขอน้ำหนักร้อยสิบแปดผมบอกมันทำไม่ได้หรอกร้อยสิบแปดอะตอนแรกก็ก็บอกว่าไปร้อยยี่สิบสองถ้าร้อยยี่สิบสองโอเค เราต่อยให้เพราะเด็กมันเกินอยู่ห้าโล
ครับ
อ่ามันเกินอยู่ห้าโลถ้าร้อยยี่สิบสองมันก็เกินอยู่ประมาณสี่โลเราก็ทำได้สามโลปลายๆอย่างเงี้ยก็สามวันสามวันเราก็ทำได้
ครับ
ก็เลยเนี่ยตกลงกับโปรโมเตอร์เดี๋ยวเรามาช่วยก็คือเราช่วยก็คือให้มันน้องต่อยเต็มที่อะแต่ผมรู้ว่ามันสู้ได้ แต่วันก่อนที่มันแพ้น็อกน้องก็มาไอ้นั่นมาแทนกระทันหันเลยวันนั้นน่ะก็คือมาแทนเลยน้องก็มีอาการตะคริวกินไงก็เลยสู้ไม่ได้ แต่วันเนี้ยมันมันมาดีดีน้องก็มาดี ครับ แต่ถามว่าถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมยังไม่ถึงวันเนี้ยยังไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
วันนี้พอใจผลงานน้องไหมครับ
ผมว่าก็ดีนะคือคือคือน้องก็จริง
ต้องพอแล้วนะ
ๆ แล้วเนี่ยเขาต่อย RWS เล็กกันนะสามสามยกเขาชนะมาเสมอหนึ่งแล้วก็ชนะมาสี่ครั้ง ไม่ไม่รวมหกนี่นะคือคือคือก็
ไฟท์ที่เขาต่อยวันได้โบนัสนะ
คือตั้งแต่ที่ที่ที่เขาแพ้มาเยอะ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 แล้วผมก็พาไปทำมวยสามยก
ได้โบนัส ไฟท์ที่ต่อยวันได้โบนัสใช่ปะ
แล้วเขาก็กำกำลังใจเขากลับคืนมา
ใช่นก
แล้วก็เนี่ยมาชนะหกไฟต์มวยไทยห้ายกหกหกสาม
น้ำหนักที่ดีของเพชรตาเสือน้ำหนักอะไร
ร้อยยี่สิบร้อยสิบแปดสิบเก้ายี่สิบได้หมดครับแต่เนี้ยแต่ต่ำกว่าสิบแปดไม่ได้
อาชีพเท่าไหร่ครับวันนี้อาจจะสามหมื่น
สามหมื่นจากจิมมี่จิมมี่อัดฉีดมาสามหมื่นครับ
เพราะอาชีพตายมอเตอร์ไซค์พอดี
ใช่ครับ
ยืนอยู่บอกคิดว่าสามหมื่นก็ถือว่ากินนิ่มไปสามหมื่น
สาม เพราะว่าเขาเขาหาเราเป็นรองอยู่แล้วเรื่องสภาพร่างกายเรื่องจิตใจอะไรเงี้ยมันหลายๆอย่าง
งวดก่อนสามแสนห้างวดนี้สามหมื่นนะเกือบสี่แสนนะครับผม
เอาเงินเอาเงินไปไหนหมดเนี่ย
ก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาก็ให้ให้พ่อให้แม่
อ๋อครับ
เรียนอยู่ไหมครับผมเนี่ย
เรียนอยู่ครับ
เรียนอยู่ชั้นไหนล่ะครับ
ปวช
ปปสองปีสอง
ปวสแล้วอ๋อ
เพชรตาเสือวันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณทั้งหมดเสือปอครูบัวสองส่งแล้วก็ขอบคุณพ่อแล้วก็แม่ครับครอบครัววันนี้ทำสำเร็จครับ
โอเค